โอเคครับ สวัสดีครับ นี่เราอยู่ใน Dead Island Epidemic นะครับ ก็คือตัวเกมเล่นไงวะ อ๋อ WASD โอเคนะครับ เดินด้วยกัน WASD Click up this push up ยังไง อ๋อ เดินชน โอเค Press side to click โอเค อ๋อ ก็เกมนี้เป็นเกมแนว MOBA นะครับ หรือว่าพวก .a HON LOL อะไรก็ตามนะที่คิดได้นะครับ มาเราจะมาดูนะครับว่า Dead Island เนี่ยเป็น เกมที่ เอ้ย Dead Island Epidemic ไม่ใช่ Epidama นะติดดราม่าไปหน่อย Epidemic นะครับ เป็นเกมยังไงบ้าง เราจะมาดูกันนะฮะ ตอนนี้ไม่มีอะไรก็ฟาดซอมบี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกัน ผมว่า sound เกมเบาไปหน่อยหรือเปล่า โอ้ ซอมบี้ In your head ไม่ใช่ Master Volume โอเค ขึ้นมา น้องผมว่าดีขึ้น โอเค แค่นี้แหละ ตายแล้วนะครับ โอเค ขึ้นไปดูข้างบนนะว่ามีอะไร Destroy the field Fence ไม่ใช่ field ใช้ skill ได้ป่ะ Q E E E ไม่ได้นะครับ นั่นไง มีขึ้นมาอัพแล้ว เอาไงอ่ะ แบบมีคีย์ลัดอัพป่ะ Swing the lock Toss the wooden อ่ะ ผมว่า toss แล้วกัน อ้าว อัพได้สองอย่างอ่ะ อัพได้อย่างเดียวเดหรือเปล่า อันนี้ฟาดอย่างนี้นะครับ โอ้ แลมเป็ด อ๋อ เมื่อกี้ก็การใช้ skill นะครับ คลิกขวา คลิกขวาคือการ bash chop <laughs> อ้าว ไม่มีอะไรนะครับ เกม ก็เหมือนเกมแนว MOBA ทั่วไปแค่ โอ้ อ๋อ ตีหมูด้วยนะฮะ ตัวละครผมชื่อว่าเบิร์กนี่แอมเบอร์ ไอ้เฮียนี่กำลังโดนกระทืบอยู่นะครับ เราต้องช่วยเธอ เอื้อล่วง ไอ้เฮียโดดแต่กูเกลียดมันมาก ไอ้เฮียกูไม่ชอบมันเลย มันลิ้นยาว โอเค เราไปทำ mission กันต่อ เหรอ มึงง่ายจัง มีเฮียอะไรให้กูเก็บไหมนะ วิ่งยังไง space อ๋อ มี spacebar นะครับ พุ่ง ประมาณว่าหลบซอมบี้ตบเหรอ เฮ้ยชุบ เวลา destroy ไปกับปะกะเกอ อ๋อ ก็ต้องอัพนะครับ อัพ skill ขึ้นมา เนี่ยมีเขียนอยู่ Space to drop เนี่ยอ๋อ พวกนี้นะฮะ แล้วกด E ใช่ไหม แล้วไงอ่ะ ไม่ถึงเหรอ เอ้า ทำไงอ่ะ Shot the generate เราจะช็อตได้ไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ไปช็อต แล้วกูเดินข้ามไปกูก็จะร่วงนะครับ นี่ผมเห็นละ กดตัว C จะเป็นเปลี่ยนเป็นปืนนะครับ แล้วยิง โอ้แรงเป็ดนะฮะเกม เราสามารถเป็น melee และเป็น range ได้ในเวลาเดียวกันนะครับ เดี๋ยวคุยไลน์แป๊บหนึ่ง ก็สำหรับ อะไรที่หายไปนานนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวผมกำลังจะตั้งตัวขึ้นมาใหม่แล้ว เนื่องจากว่า เรากำลังจะสอบเสร็จกันแล้ว ซอมบี้พวกนี้ตายอย่าง headshot ตายแล้วนะครับ ถือปืนก่อน เฟี้ยว เรามีแอมเบอร์คุ้มครองอยู่ไม่ต้องห่วงไลลาคุ้มครองเราไว้ โอ้แรงนะ สะใจ ผมก็สามารถยิงไม่โดน อ๋อ เล็งตามเป้านะครับ ก็แปลกกว่าแนว MOBA เกมอื่นเนาะ MOBA เกมอื่นนี่จะ ล็อกเป้าไง จิ้มปึ๊กยิงให้เลยใช่ไหม นี่เราต้องนั่นได้ เฟี้ยว ลวงไส้แตกเงี้ย กระสุนมีจำกัดปะเนี่ย อ๋อ นั่นเลือดนะครับ ไม่ใช่ เลเวล2 Walker เย็ด ลวง อ้าว พุ่งขึ้นมาเลยเว้ย Destroy the barricade ทำไป โอ้ เย่ ซอมบี้ อย่ามายุ่งกับเมียกู เอ้ย เร็วๆ ทำงานใส่เด็กนู่ ก็ไม่ถือว่าแย่นะครับสำหรับตัวเกม Dead Island นะ Epidemic โอ้ ลืมไปว่าเรามี Bad Shop อย่างนี้อยู่ นะครับ ก็โอเคดี นะครับ เราก็จะดูกัน มันอัพ ต้องอัพต่อกันเหรอ สับไปสับมาอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> map generate นี่ generate แปลกนะครับ ดู ผมสามารถยิง splash ได้หรือเปล่า แต่ผมว่าตัวเกมเดี๋ยวน่าจะมีออก item อะไรพวกนั้นนะครับ แบบว่าที่ อ๋อ นี่ก็มี minimap เรากำลังอยู่จุดนี้ อ้าว ยิงว่าวไอ้สัตว์ กูกากมาก แค่นี้กูยิงไม่โดน แป๊บนึง เดี๋ยวผมเอาอันนี้ดีกว่า เพราะอันนี้มันสะใจกว่า Walker level 4 Walker เริ่มมี level แล้วครับ Start to resource supply by X เหี้ยอะไรอะ เพจ X ทำไมอะเพจ X แบบรู้ได้เทมอ๋อ นี่ยึดบ้านเหรอ อ๋อ ยึดธง ยึดธง เฟี้ยว มีระบบยึดธงในเกมด้วย Capture Speed อ๋อ แล้วเราก็ต้องยืนรอ Capture นะครับ เหมือนพวก Battlefield เกมอะไรพวกนั้นนะครับ หลายๆเกม เฮ้ย คลิกขวาลูกซองเป็นไงอะ น่าสน เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เดินเก็บ อ๋อ เดินชนเนาะ วิธีการเก็บของเกมนี้ง่ายนะ เดินชน ไม่มีแบบกด E อะไรพวกนี้ กด E เป็น skill ไง ไอ้ซาดแล้ว cancel ไงอะ cancel ไงอะ กด E ครั้ง กด Q ต้อง cancel ไม่ได้อะ อ๋อ กด ESC ได้นะครับ ไปต่อให้กัน ผมว่ามันน่าจะเป็นการเอาปืนฟาดหัวแน่เลย เวลาเรากดไอ้นั่น โอเค กูเฟี้ยว กดคลิกขวานะครับ อ๋อ เป็นยิงผักอะไรพวกนี้นี่หว่า ไอ้สัตว์ เหี้ย มึงโหดมาก อ๋อ นี่คือแบบว่าเราฆ่าฮีโร่เขาเหรอ ดร็อกสามารถหมุนได้นะครับ กูลองทำตั้งแต่แรกแล้ว เกมนี้ติดติดขัดขัดหน่อยนะไม่ว่าต้องคุยไลน์ไปด้วย ผมว่าเกมมันไม่สามารถอัพ แบบว่าอัพข้ามได้ ต้องอัพเป็นไปตามไอ้นั่น XP เพิ่มเอง ใช้ XP ป่ะวะ <laughs> อ๋อ มานา มานา ไม่ใช่ XP ไม่ใช่ XP ตกใจคิดว่า XP เพิ่มเอง เฮ้ย อ้าว ยิงแม่ง อ๋อ ไม่เป็นไร กูมาช่วยแล้ว ไม่ต้องห่วง สาวน้อย รีซัพพลายนะครับ ไอ้เคียอ้วนนี่อะไรเนี่ย กูเกลียดมึง ล่วงไปละ โอ้เคียมาเพียบเลย เอาไม่มีเป้าด้วย เรากำลังสู่จุดจบ ไอ้สัตว์ แล้วไงต่อ อ๋อ ขึ้นรถ โอ้โห เหยียบศพ กูรับรู้ได้ อะไรอะ อ๋อ แล้วฉาก